นั่งรถขนปลาเข้าบ้าน
ขอบคุณผู้มีจิตอาสาช่วยน้ำท่วมนะ1 ชั่วโมงผ่านไปเพิ่งมาถึงวงเวียนบางบัวบางเขน กำลังต่อรถทหาร ไปหน้าบางบัว ตรงวงเวียนหลักสี่ครับ น้ำตอนนี้ก็ ถึงน่อง ข้างหน้าฝั่งโน้นเป็นวัดพระศรี ถ้าตรงไปทางนี้ไปแจ้งวัฒนะ
แล้วมันไม่ได้ ไม่ ไป โอ้โห ยาวแล้วล่ะ บ้านเราอ่ะที่ยาวที่มันทำ น้ำทางน้ำ
ข้างหน้ามีเรือด้วยครับ อุโมงค์หลักสี่เต็มไปด้วยน้ำ จมมิด นี่อุโมงค์หลักสี่ครับไม่ใช่คลอง ตรงนี้วัดพระศรีนะครับ เมื่อกี้เป็นอุโมงค์ หลักสี่